สวัสดีค่ะเนนิสาชนนะคะ ก็ถ้าพูดถึงคุณพ่อนะคะ คุณพ่อก็คือ ฮีโร่สำหรับเนทเลย ในทุกๆเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต การดูแลครอบครัว การทำงาน การเป็นคุณพ่อ การเป็นเพื่อนของเนส การเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นทุกอย่างเลยจริงๆค่ะ คือถ้าไม่มีพ่อที่เป็นคนคอยสนับสนุน แล้วก็คอยแนะนำต่างๆเกี่ยวกับด้านนี้ที่เนทเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะไม่มีเนส AF9 ในวันนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อ แล้วก็ ดีใจมากๆที่ มีพ่อแบบพ่อติ๊บในตอนนี้นะคะ ก็อยากจะให้พ่ออยู่กับเนสนานๆ แล้วก็อยู่กับครอบครัวแบบนี้ตลอดไปค่ะ รักพ่อนะ
สวัสดีครับคุณพ่อกระติ๊บครับผมแดนนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ happy happy นะครับผม
สวัสดีครับเซอร์ไพรส์นะครับ คุณพ่อกระติ๊บครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับว่าเสียดายนะครับ ไม่ได้เจอตัวจริงนะครับถ้าเจอตัวจริงคงจะดีมากเลยนะครับ เจอแต่คุณแม่นะครับ ขอคุณพ่อสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ